ไปชมรอบคันก่อน ลองเคาะฟังเสียงหน่อยนะครับ เห็นไหมเสียงบางๆนะ นะครับ สีสันถือว่าสวยเลยนะแบบนี้ รถแค่แสนต้นๆเอง นะครับข้างหลังเป็นไงนะ ถือว่าสวยมากดูกันชนสวยเลยเห็นไหมครับ รถสวยจริงๆ ไปดูภายในเลยเห็นไหมครับ ภายในถือว่าสะอาดมากนะครับแบบนี้นะ โอ้โหเห็นไหมครับ ภายในสวยจริงๆคอนโซลเห็นไหมครับ แผงประตูเห็นไหมครับสะอาดเลย เห็นไหม ดูข้างหลังบ้าง ขึ้นลงสะดวกนะครับ4ประตูไม่ต้องห่วงเลย เห็นไหม ข้างหลังก็กว้างขวางดีครับเดี๋ยวเรามาชมเม็ดอาร์คด้านนี้กันหน่อยนะครับลองดูเม็ดอาร์คหน่อยเห็นไหมเม็ดอาร์คคือจุดนี้นะครับที่ผมให้ดูนะอยู่ตลอดแนวนะครับไม่ต้องห่วงเลยดูซอกต่างๆด้วยนะครับ เห็นไหมซอกสวยเลยนะครับ นี่ติ๊กเกอร์ที่มันอยู่ตั้งแต่ป้ายแดงมันก็ยังอยู่นะครับแปลว่าสีมันเดิมนะครับอย่างนี้ภายในห้องเครื่องสำคัญเลยนะเห็นไหมครับ อันดับแรกก็ต้องดูคันหน้าก่อนเลย เห็นไหมครับเห็นชัดๆเลยนะสติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เลยนะครับแบบนี้ นี่ตัวปั๊มพวกนี้ต้องยังอยู่นะครับถ้ารถมันคานเดิมนะ เห็นไหมถึงรถจะเก่าแค่ไหนนะครับแต่ห้องเครื่องต้องสวยนะครับถ้าเกิดเป็นเป้รถสวยนะจะคัดมาให้นะครับตัวห้องเครื่องอะไรพวกนี้